ก็สวัสดีนะครับวันนี้พามาดูรีวิวรถกันอีกคันหนึ่งนะครับกับ ISUZU DMAX นะครับเจ้านี่เป็นโฉม X Series นะครับสีขาวมุกนะตัว 1.9 นะครับบอกเลยว่าสวยนะครับคันนี้นะสวยนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันดีกว่านะครับว่า เป็นยังไงนะครับใครที่เข้ามารับชมก็ฝาก กดไลค์กันนิดนึงนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ โอเคเรามารับชมกันนะครับกับเจ้าคันนี้ นะครับมาดูด้านหน้ากันก่อนดีกว่านะครับที่เด่นๆเห็นไหมครับ โลโก้ Isuzu สีแดงนะครับนะเป็นรุ่นของเขานะครับ X Series นะครับ ต้องโลโก้แดงนะครับ มากับตัวกระจังหน้าด้านหน้านะครับนี่สีเทาเข้มๆแบบนี้นะครับสวยๆนะครับ นะไฟนะครับมีไฟ เป็น LED นะครับตรงนี้ มีโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็เสริมมาด้วยกรอบวงแหวนตรงนี้นะครับสวยงามนะครับ นะมีไฟตัดหมอกให้นะครับด้านล่าง กรอบตรงนี้ก็เป็นสีเทานะครับจะแตกต่างจากพวกตัว L ตัว Z นะครับที่เป็น สีโครเมียมนะครับนะแล้วก็มีชายด้านล่างแบบนี้นะครับ สีเทาสว่างๆนะครับตัดเส้นสายด้วยเส้นสีแดงนะครับแล้วก็มีลวดลายรังผึ้งตรงนี้นะครับ นะพิเศษสำหรับตัว X Series นะครับ ตัวสูงนะครับก็จะมีโป่งข้างแบบนี้นะครับ ยื่นออกมานะครับนะก็ดูบึกบึนดีนะครับสำหรับ รถ กระบะตัวสูงนะครับอ่ะมาดูล้อกันบ้างนะครับ ในส่วนของล้อได้เป็นล้อแม็กแต่งนะครับแบบนี้นะครับสวยๆนะครับ อันนี้ใส่ยาง ดีสโตนนะครับยางดีสโตนนะครับ กับขนาด265 50นะครับแม็กขอบ20นะครับนะคันนี้นะครับ นะก็ใหญ่ๆแบบนี้ดู แน่นซุ้มดีนะครับกับล้อขอบ20นะครับ นะไปดูกันต่อนะครับตัวสีเห็นไหมครับเป็นสีขาวมุกนะครับสีขาวมุกในตัวรถนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับอยู่ที่กระจกข้างนะครับแบบนี้นะครับ โลโก้ด้านข้างนะครับ Highlander สีแดงแบบนี้นะครับตัว X Series นะครับ นะมีชายบันไดให้เรียบร้อยนะครับสวยงามนะครับ ที่ มีที่กันสาดน้ำฝนนะครับ ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ข้างบนมีบาร์นะครับ บาร์บนหลังคานะครับ ก็ไว้ทุกของได้เพิ่มเติมนะครับ ด้านบน นะมือจับเป็นโครเมียมนะครับ มีแผ่นกันรอยเป็นโครเมียมให้นะครับ นะ ในส่วนของด้านหลังก็จะมีบาร์หลังด้วยนะครับนะสวยงามนะครับ เข้ากับตัวรถนะครับ มีไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านบนนะครับ แบบนี้นะสวยๆนะครับ แล้วก็มีสเกิร์ตด้านหลังเสริมขึ้นมานะครับสำหรับตัว X Series นี้นะครับ ไฟนะด้านบนจะเป็น LED นะครับ แบบนี้นะครับโลโก้ Isuzu สีแดงนะครับ dmax โครเมียมนะครับ มือจับโครเมียมนะครับ มีกล้องถอยมาให้นะครับ นะ แล้วก็จะมีในส่วนของ ค้ำนะครับ ค้ำหลังนะครับ เป็นสีไทเทเนียมแบบนี้นะครับ ดูซิ่งๆหน่อยนะครับนะกรอบทะเบียนก็สีไทเทเนียมนะครับ แล้วก็ปลายท่อนะครับ สีไทเทเนียมเช่นกันนะครับ ช่วงล่างนะครับลองดูนะครับ มี เสริมเติมแต่งขึ้นมานะครับ นะแบบนี้นะครับ นะแยกอะไหล่มีให้ครบเรียบร้อยนะครับ นะ เป็นไงฮะสำหรับภายนอกนะครับ โอเคเราไปดูภายในกันบ้างดีกว่านะครับ นะ อันนี้ก็จะเป็นกุญแจแบบ keyless นะครับนะเปิดกดตรงนี้ได้นะครับ ปลดล็อกนะครับสะดวกนะครับ มาดูภายในกันนะครับ ตัวบานประตูนะสีดำแบบนี้นะครับ นะที่แตกต่างออกไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นสี Piano Black นะครับ แล้วก็มีตัว X นะครับ แบบนี้นะสวยๆนะครับ เป็นเฉพาะสำหรับรุ่น X Series นะครับ นะ ไปดูกันต่อนะครับ ตัวเบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังนะครับ เย็บด้วยด้ายสีแดงนะครับ แล้วก็มีปัก ที่ตัวเบาะแบบนี้นะครับ X Series นะครับนะสวยงามนะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยโลโก้สีแดงแบบนี้นะครับ Isuzu นะครับ แล้วก็เย็บด้วยด้ายสีแดงนะครับ เป็นพวงมาลัยหนังนะครับ นะปุ่มปรับต่างๆนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดู สตาร์ทรถดูกันนะครับ รถคันนี้สตาร์ทโดยกดปุ่มตรงนี้นะครับปุ่มสตาร์ทนะครับ นี่นะครับหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ นะก็จะมีจอดิจิตอลนะครับ อยู่ตรงกลางนะคันนี้วิ่งอยู่ที่ 86,000 นะครับ 86,000 นะครับรถปี 2016 นะครับ วิ่ง 86,000 ถือว่าวิ่งน้อยนะครับ ใช้งานน้อยนะ ตกปีปีหนึ่งก็ไม่กี่หมื่นนะครับนะปีปีหนึ่งไม่กี่หมื่นโลเท่านั้นนะครับ นะโอเคเลยแหละคันนี้นะครับ สภาพสวยๆนะ นี่นะครับคอนโซลสภาพสวยๆนะครับ แบบนี้นะครับ จอนะครับเป็นจอดิจิตอลแบบนี้นะครับจากโรงงานนะครับ นะรองรับการเชื่อมต่อต่างๆนะครับ นะเยอะแยะมากมายนะครับ นี่นะครับเป็นจอสัมผัสนะครับ เป็นไงฮะ ชุดเครื่องปรับอากาศนะครับแมนนวลแบบนี้นะครับแล้วก็มีกรอบโครเมียมนะสำหรับตัว X Series นี้นะครับก็ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ นะอันนี้กุญแจเขานะครับ เป็นรีโมทนะครับอันนี้ หุ้มหนังมาให้ด้วยแล้วจากเจ้าของเก่านะครับ นะอีซูซุสีแดงนะครับ แล้วก็เกียร์นะครับได้เป็นเกียร์ธรรมดา6 สปีดนะครับ นี่นะครับสวยๆนะสวยๆ นะครับที่พักแขนแบบนี้นะครับช่องเก็บของนะครับ คันนี้ก็มีเอกสารให้นะครับ หนาๆแน่นตึกแบบนี้เลยนะครับก็บอกเลยว่าครบทุกเล่มแน่นอนนะครับจากป้ายแดงนะครับ โอเคนะฮะ แล้วก็ดู เพดานด้านบนกันหน่อยดีกว่านะครับสำหรับ X Series เนี่ย ตัวเพดานนะครับก็จะเป็นสีเทาเข้มๆนะครับ นะ มีกระจกนะครับสำหรับด้านซ้ายนะครับผู้โดยสารด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับ นี่นะฮะไฟเพดานนะครับ ช่องเก็บแว่นนะครับคันนี้ก็มีเจิม เป็นสิริมงคลมาด้วยนะครับจากวัดใดเราไม่ทราบนะครับอันนี้ <laughs> แล้วก็ไฟเพดานตรงกลางนะครับแบบนี้ มี ลำโพงให้เพิ่มเติมนะครับบนหลังคานะ2จุดนะครับสำหรับตัว X Series นี้นะครับอันนี้จะเป็นเบาะหลังนะครับก็เป็นเบาะ หนังนะครับนะสวยๆนะครับ มีพรมให้นะครับพรม ลายไดมอนด์คัตนะครับแบบนี้นะครับสีออกแดงเลือดหมูนะครับ นะสวยๆนะครับ นะก็โอเคเลยนะฮะสภาพรวมๆ ภายในนะครับ มีกลิ่นด้วยนะครับคันนี้นะกลิ่นหอมนะครับน่าจะเป็นกลิ่นน้ำหอมนะครับก็โอเคเลยแหละนะกลิ่นดีนะครับ โอเคนะฮะรวมๆเดี๋ยวเราไปดูห้อง เครื่องกันบ้างดีกว่านะฝากระโปรงนะครับสภาพเป็นยังไงนะฮะ เรามาดูในส่วนของฝากระโปรงห้องเครื่องกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์นะครับ 1,900 ซีซีนะครับ4สูบดีเซลนะ พิกัดอยู่ที่150แรงม้านะครับ นี่นะครับสภาพนะให้ดูรวมๆนะครับ นะครับก็สวยๆนะคันนี้นะครับ แผ่นเพจนะครับอยู่ครบสมบูรณ์ดีเรียบร้อยนะครับเดิมๆโรงงานนะครับ สติ๊กเกอร์นะครับ อยู่ครบเรียบร้อยนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับแผ่นกันความร้อนสวยสมบูรณ์นะครับ นะทางร้านเราก็มีรับประกันให้นะครับในส่วนของเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU นะครับ ไดชาร์จสตาร์ทคอมแอร์แบตเตอรี่นะครับอันนี้ ไปดูเอาตอนออกรถอีกทีนึงนะครับนะว่าเงื่อนไขเป็นยังไงนะครับบอกก่อนเลยว่ามีรับประกันให้นะครับเพื่อความสบายใจของคุณลูกค้านะครับ เรามาดูในส่วนของราคากันบ้างนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะ ISUZU DMAX 1.9 X Series นะครับนะเป็นรถกระบะ 4 ประตูตัวสูงนะครับ สีขาวมุกเกียร์ธรรมดานะครับ รถปี 2016 ไมล์ 80,000 เท่านั้นนะครับ กับราคาหน้าร้านนะครับ ปกติขาย 519,000 บาทนะครับ 519,000 บาท จัดไฟแนนซ์นะครับ เรามีส่วนลดให้นะครับ 30,000 บาทนะ เหลือเพียง 489,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,000 กว่าบาทนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะ บอกเลยว่าน่าใช้มากๆนะครับ นะด้วยรถนะครับ 4 ประตูตัวสูงนะครับ นะสภาพนี้นะครับไมล์ไม่เยอะได้แม็กขอบ 20 นะครับ นะ บอกเลยว่าปฏิเสธยากนะครับสำหรับราคาดีๆ แบบนี้นะครับรถน่าใช้นะครับเจ้าคันนี้นะครับ นะใครที่สนใจก็ติดต่อนะครับโทรนะ 098-282-2435 นะครับหรือว่าใครอยากมาดูคันจริงก็มาที่ คิงคองบิ๊กคาร์นะครับ search ได้เลยนะใน Google Map นะครับ นะวิ่งมาเรื่อยๆนะครับ เจอห้างแมคโครนะครับ อยู่ติดกันเลยนะครับ อยู่ตรงประตูทางออก ห้างแมคโครนะครับ เปิดทุกวันนะ9โมงเช้าถึง 6โมงเย็นนะครับนะใครที่ดูมาจนท้ายคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกันนิดนึงนะครับ ฝากกดไลค์นะฮะ แล้วก็กดติดตามให้เราด้วยนะครับ จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วไว้เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าจะมารีวิวรถอะไรก็คอยดูติดตามรับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หวังว่าเราจะได้เป็น ลูกค้าและผู้ขายกันนะครับนะโอเคนะฮะแล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ